ฝนตกพี่น้อง ฝนตก สบายดีพี่น้อง โอ้ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยมุทิตาพี่น้อง พ่อแม่ได้สิขึ้นได้พ่อ แม่ได้สิพาลูกขึ้นได้
ขึ้นบ่
อยากหั้นแหละ เพิ่นอนามัยออกเบิดแหละพี่น้อง
สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ปลูก
เอาหญ้าเอาเบิดแล้วก็ไปปลูกมันบ่เบิ่งพี่น้อง
ปลูกไว้กินหน้าแล้งพี่น้องเอ้ย ไว้ก่น พอได้ก่นกินพี่น้อง
ปลูกมันพี่น้องเอ้ย ลองเบิ่ง ว่ามันจะเป็นหล้าและเท่านั้นแหละ
บ่หลา อีแม่ก็เว้าอยู่ปลูกโลด พอดีแซะ พอดี พอดีหัวมันสะเด็ดน้ำมันบ่แมงหั้นเด้เฒ่า บ่แมงหั้นเด้เฮ้ยเอ้ย เออ ห้องนอกห้องในเต็มมาโลด ขึ้นบ่ได้ ขึ้นบ่ได้แล้วเฒ่าเอ้ย อีแม่ก็ยังบ่มาเฒ่าปานนี้แม่เอ้ย ไปฮอดไสเด้ ไปแต่เช้าจนค่ำ พอใจเธอเลยพี่น้องเอ้ย เฮิงๆ ได้ไปเทื่อหนึ่งแล้วอะ ปกติก็อยู่กับเฮาก็แล้วก็ เอิงลูกเบิ่ง อย่าเฮ็ดอันนั้นเบิ่ง หมูหมู บางเทื่อเราก็ไปเบิดมื้อนั่นนี่แหละ อย่าหมู สิตกแต่แอวแม่นี่ อีพ่อเฮ็ดหยังวะ เบิ่ง ไปหาอีพ่อ ไปหาอีพ่อปะ ขึ้นได้เฮ้ย อันนี้มาดึงข่อยดู โอ้ย มีดตกแล้วนี่ อีร้อยป้านะอีพ่อ ก็ได้ว่าเฮ็ดหยัง เพราะว่าส้นอยู่มุ้ง
เดียวเลยสะ
เดียวก็อยู่ในอีพ่อ มาดึงข่อยดู
โอ้
ไอ้สมะ
มันอยู่แถวคักแท้
ฮะ
ปลูกเป็นแถวคักแท้
ปลูกเป็นแถวงามบ่
พี่น้อง
น่าเฮ้ย หมากบวบ
เออ
เจ้าสิแอนแกงกบนะ
เอาขึ้นมาแม่
เออ นี่นะ นี่ ไม้ไผเอาลงอีกแหละ ฮะ
เอาลงใหม่
ข่อยต่อยแล้วข่อยไป มันแบบว่าคือสิบ่ได้เฮ็ดง่ายพี่น้องเอ้ย กับอันมัน มันก็เป็นเวลาสั้นๆ ก็อันนั้น คือสิบ่ได้พากันมุงง่ายดอก ก็เลยเอาเครื่องปลูกขึ้นมาปลูกใส่ไว้ ถ้าเบิ่งเด้อบาดมันขึ้น
มันขึ้นสิให้เบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้อง
บาด มันขึ้นพี่น้องเอ้ยมีแต่เครือมันเขายามันลามขึ้นตามผานี่โก้ย
ที่บรบัดคักๆและตัวนี้ที่บ่ให้ยากเกิดอะ
สิบ่ให้หญ้าเกิดบ่บัดนี้นะ ป้าดินมันสุดลงเฮ้ย เนาะเฮ้ยดินมันยังบ่ได้แจบซ้ำเนาะนี่เนาะ ก็เฮาสิบ่ใส่หลังคานั่นเพราะว่าให้ฝนให้มันอัน ให้ดินพื้นนี่ตากฝนพี่น้องให้ดินมันสุดให้ดินมันแจบ คันดินบ่แจบแล้วเฮือนสุดเห็นบ่เฮือนน้องสาวเฮาน่ะ อันดินมันบ่แจบเด้เพราะว่า เพิ่นมุงก่อนแล้วเอาน้ำเข้าบ่พอ เอาน้ำเข้าบ่พอแล้วไปเทพื้นบัดนี้ มันเลยสุดลงบัดนี้นะ มันแตกมันแห้งลง นี่คันเฮาบ่อันคันเฮาใส่หลังคาก่อนก็ได้หากเฮาต้องเอาน้ำเข้าให้มันพอให้มันหลายโปมน้ำเข้าให้มันหลายๆ แต่อันนี้เฮาปะพ้นเดียวหนึ่งเนาะเฮ้ยนี่เนาะ พ้นเดียวก็โอเค คันนั้นมีแนวมุงขึ้นนะ แขนกันระยะยาวของตาจ่อยอย่าปลูกเข้าไปใกล้แล้วเฮ้ยมันบ่มีบ่อนไป ปลูกใส่แต่ในกลางมันก็ได้มั้งข้อยว่า ในขอบมันสิลามไปไส ปลูกมันใส่เบิดคู่ห้องเลย อุ้ยพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศก่อน สายเห็นบ่ยิงแม่ คิดเห็นแต่ข้าวยังน้อยพ่อแม่ไปบ่มาจักเทื่อนี่ไห้ได้พี่น้องเอ้ย เอิ้นหาอีพ่อ อีแม่ หาอีพ่อม <laughs> โอ้ยว่ามาแล้วขนลุกพี่น้องเอ้ย คิดเห็น อยู่พ่อแม่ไปหาขี้ซี่พ่อแม่ไปหาอยู่หากิน อยู่ตามลำพังเอ้ยน้องนี่ ไห้ เอื้อยอ้ายเพิ่นเว้าหยอกแน่อีพ่ออีแม่บ่มาจักเทื่อโอ้ยอีพ่ออีแม่หนีเลยแหละสู้เอ้ยว่าซั่น ไห้งวกขึ้นอีพ่อ อีแม่ เจ้าอยู่ไส โอ้ยคือขนาดซ้อนกัน <laughs> เว้ามาแล้วขนลุกเลยพี่น้อง อันนี้ความจริงเด้อความจริงเด้อ ความจริงล้วนๆพี่น้องเอ้ยสอนสู่ฟัง
มันมีแนวสิถามเจ้า
ถามตัวไหน ถามเดี๋ยวนี้
ไปปลูกแล้วก็นี่
เอาถามหมดแหละ
ถามบ่
ถามมา ถามมา
คนบ้านค่อยนะ คนบ้านค่อยนะมีลูกสี่คน
เออ
มีลูกสี่คน เขามักฮ้องนะมักฮ้อง มักฮ้องชื่อพ่อเนี่ยแต่ว่า พ่อหลอดพ่อหลอด
อืม
พ่อหลอดว่ะ
อืม
ไผเห็นก็ฮ้องถาม โอ้ย ว่าให้สุดก็ยังพูดไผเห็นก็ฮ้องถามพี่น้องเอ้ยพ่อหลอดมาแต่ไสพ่อหลอดไปไส เออสมมุติเรามาแต่นาก็มาแต่นามาแต่เลี้ยงควายก็มาแต่เลี้ยงควายพี่น้องเอ้ยเราก็ตอบแบบนี้ แล้วก็จะถามเจ้านะเรามีลูกสี่คน
อืม
ผู้ที่หนึ่งน่ะชื่อหนึ่ง ผู้ที่สองน่ะชื่อสอง
อืม
ผู้ที่สามน่ะชื่อสามผู้ที่สี่เด้บัดนี้ บ่
ก็ซื้อรถ
แม่นบ่
อ้าว
เอาผู้ที่หนึ่งชื่อหนึ่ง
ห้อง
ผู้ที่สองชื่อสอง ผู้ที่สามชื่อสามได้ชื่อคนน่ะชื่อสาม
เออซื้อหนึ่งสองสามมันบ่
เออ
ผู้
ผู้ที่สี่
และเขาเลยเอิ้นพอรอดบ่
เขาเอิ้นพ่อหลอด
เอาซื้อรอด
ฮะ
ผู้ที่สี่นะซื้อรอด
บ่แม่น
สี่ค่ะ
ฮะ
สี่
แม่นซะบ่
<laughs> หนึ่งสองสามสี่
เจ้าฟังคำถามคักๆเด้อ
เออ ถ้วยนำกันเด้อพี่น้อง
ล่านะ ไปหันมานี่ผู้คนในบ้านนะฮ้องถามว่า
เล่าน่ะพอรอด
พ่อหลอดมาแต่ไส
อืม
คะแนนเรามาแต่เลี้ยงควายเขาเราว่ามาแต่เลี้ยงควายมาแต่นาเขาว่ามาแต่นา
เออเข้าใจ
ลูกเราผู้ที่หนึ่งน่ะชื่อหนึ่ง
เท่าหนึ่งเท่าสองมันบ่
ผู้ที่สองชื่อสอง ผู้ที่สาม ชื่อสามผู้ที่สามก็
ผู้ที่สี่เดี๋ยวซื้อหยัง
แล้วค่อยถามเจ้าผู้ที่สี่น่ะชื่อหยังเอาเจ้ามา
ซื้อสี่เฮ้ย
ชื่อสี่ซะบ่
พอละซื้อลอดซะ
ฮะ
ลอด
อ้าวก็ให้เจ้าเลือกตอบนี่ระหว่างอัน
หลอดกับสี่
ชื่อลอดผู้ที่สี่นะระหว่างชื่อลอดกับผู้ที่ชื่อสี่ผู้ที่สี่นั่น
อืม มันคือแปลกแท้วะ <laughs> ซื้อ
ฮะ
บอกความว่าคอยว่าหลอดนี่ซื้อพ่อซื้อเราเอง <laughs> ลูกเลยซื้อสี่แม่นหนึ่งสองสามสี่แล้วเลยซื้อหลอดเออ
ฮะ
เออ
เจ้าสิเลือกตอบแนวใด
แม่น ผู้ที่สี่นะ
เออลูกเราผู้ที่สี่
เลขซื้อสี่ซื้อสี่
ชื่อสี่
เออ
เขาฮ้องว่าแนวใดซะ
หนึ่งสองสามสี่ พอหลอด
พ่อหลอด
อ่า
อืม
เพราะว่าหลอดนะเขาคิดว่าเป็นซื้อเหล้า
แม่นจะบ่ชื่อลาว
อืม
ชื่อลูกเราและหลอดน่ะ
ซื้อหลอดอ้าวคนได้สามีเนี่ยซื้อหลอดซะ
ฮะ
ซื้อหลอดซะ
ชื่อหลอดอ้าวเจ้าว่าชื่อสี่
<laughs>
ลูกเราผู้ที่สี่นะชื่อลอด
เจ้าแล้วเว้าให้ข่อยลังเลบอกเขาว่าซื้อล้อแล้วเจ้าว่าแม่นบ่เขาว่า
เอา
ข่อยตอบถูกแล้วเพิ่นเว้าให้ข่อย
เอาก็ เจ้าลังเลในได้ก็ว่าให้เพื่อความมั่นใจ
น่ะ
ระหว่างคำตอบเจ้าที่เลือกเอาเดียวก็บ่ได้ได้
ซื้อหลอดเขาว่าถูกได้แต่ทำอิฐผู้ซื้อหลอดซื้อหลอดเจ้าเพิ่นยังถามคืน
อ้าวก็ให้ทวนคำถามให้เจ้ามั่นใจว่าเจ้าสิตอบ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดให้หาบ่มีความมั่นใจ
เจ้าสิตอบซี่ลูกเราผู้ที่สี่นะชื่อซี่หรือชื่อลอด
ข่อยตอบว่าซื้อหลอดเจ้าฟังคำถามคักๆขอจะมั่นใจแล้วบ่
อ้าว ไปฟังคำถามคักๆเลยเนาะพี่น้อง เจ้ามั่นใจว่าชื่อลอดก็ลอดเจ้า
เถียงกันเลยพี่น้องเอ้ย มีทานบ่จ่อยมีทานมาอันมาเล่าสู่ฟังมาอัน อิหยังเชื่อหยังวะคำถ้วยมาหลอกเด็ก มาหลอกคุโน่ เจ้าอย่าปลูกเขาใกล้ลาดเฮ้ยไปแล้วบ่มีบ่อนไปเด้อค่ะ
โอ้ยเนาะ <coughs>
บ่แล้วมัน ป้อเธอบ่อยากคิดสภาพเนาะบัดมันลามไปหั่นนะ มันติ่งมันสิตกใส่ตกใส่แน่
และค่อยสิถามเจ้าอีก
อืม
เรื่องหนึงว่า
อืม
ระวังจะตอบให้มันตรงกันข้ามเด้อ
เออ
ตอบบ่ให้อันนั้นไหน
อืม
บ่ให้ชื่อให้มันตรงกันข้ามสมมุติแบบกรุ๊ปนี่สมมุติแบบ สีแดงนี่ความจริงมันสีแดงให้เจ้าตอบเป็นสีนั้นเด้อ
สีใหม่
เออ
สีหยังก็ได้
สีหยังก็ได้ที่บ่แม่นเป็นสีแดง
เออเอาตอบมาว่ามา
ให้ตอบผิดให้แน่ตอบถูกแล้ว บ่ได้ได้
อืมตอบผิด
ให้ตอบผิด
เออคันตอบถูกเลยเฮ็ดอันไหน
บ่ได้
บ่ได้เลยสิเฮ็ดหยัง
เจ้าจบเกมเกมโอเวอร์ มีแนวลงโทษ ลงโทษต่างหาก หลังไม้พี่น้องลงโทษหลังไม้พี่น้อง
โอ้ยสังเด้เอาว่ามาเอาว่าได้สิเบิดเวลาได้นี่ อีพ่อเอิ้นแต่หึงเลย
อันน่ะ รถเจ้าขี่นี่สีหยังรถเจ้าขี่
สีแดง
อ้าวบ่ถึก เห็นบ่พี่น้อง
<laughs>
ก็ถามคำเดียวนึงยังผิดแหละคำถามมันว่าในไรกินนี่
อ้าวเจ้าบ่ได้ตอบว่า
ให้ตอบ
อันนี้สีแดง
อ้าวก็บอกว่าหมวก อันเปรียบเทียบใส่ว่าหมวกว่าเนาะ
<laughs> อืม
แค่นั้นหมวกสีแดงให้ว่าเป็นสีอื่นบ่ให้ตอบมันถึกแม่นบ่
โอ
ก็ถามว่ารถสีหยังเจ้าขี่เจ้าหัวสีแดง
้ <laughs>
ให้สิถามคำถามเก่าว่า
บ่แล้วรถก็สีแดงรถข่อยขี่สีฟ้ารถเจ้าน่ะข่อยขี่คันนั้นบ่
ผ่าน บ่ ค่อยถามรถหา
ข่อยตอบถูกเลย
เออ
ของคันน่ะสีฟ้าข่อยก็ตอบสีแดงข่อยตอบคันของเจ้าเขาไปตอบคันของข่อย
เออ
เจ้ามาข่อยก็ขี่รถเจ้า
สาวก็ยอมซะนะ
อืม ยอมเจ้า
คำถามถามก็ได้คำถามนึงเนาะ
เออ
คำถามที่สองบัดนี้
ทางออกของเฮา
แม่นนี่บ่ว่าจะเป็นครู
บ่แม่น
บ่แม่นบ่
เออ
เออ คำถามจักคำถามเลย
สอง
แม่ผิดฮะ
เอาเป็นหยัง
ให้ตอบ ไผสิตอบถืก เขาว่าให้ตอบผิด บ่ได้ บ่ได้เจ้านี่
โอเค พี่น้อง บ่ทันมุกตาจ่อย
ว่าสิถามหลายๆ ผัดถามสองคำหนึ่งจบเกมเลย มื้อแลงหลังไมค์เนาะพี่น้อง หลังไมค์ตัวนี้พี่น้อง หน้าไมค์บ่ได้ตัวนี้พี่น้อง
อีหยังหลังไมค์นั่น ปู๊ พี่น้องเอ๋ย
เว้าคำถามทำอิดก็เว้าให้ตอบตรงกันข้าม
เอ้า ก็ตรงกันข้าม บ่ได้คำตอบทำอิดนะ เอ้า ข่อยขี่รถคันสีฟ้า ข่อยก็ตอบคันสีแดง
เออ ถืก คำถามที่สองเด้
ข่อยจะถามเป็นครูบ่ ข่อยว่าบ่
เออ บัดนี้ข่อยถามเจ้าอะ ข่อยถามเจ้าจักคำถามแล้ว เจ้าคือตอบสองซะ
อันนี้ข่อยบ่ทัน ข่อยบ่ฮู้ว่ามุกของเจ้า ขี้โกงพี่น้องเอ๋ย พอแล้วเด้อพี่น้อง เดี๋ยวทางหน้าห้องเลยความม่วนพี่น้อง พ้อกันเกมหน้าเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวจ่อยสิมีเกมหยังสิมาให้ฟัง โดย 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 โอเค ลูกป้าแล้วแหละ <coughs> โอเคพี่น้อง ถ้าฟังเบิ่งเกมหน้า
หลังไมค์พี่น้อง มื้อแลง
หลังไมค์ โอ้ย บ่าวจ่อยเสียหยังเนาะพี่น้อง หลังไมค์ว่าซั่น ตอนนี้นี่เปียกพี่น้อง เข้ามาหากันบ่ได้ จักเพิ่นสิลงโทษแบบใดแหละ
ปลูกมันแล้ว
อำลาพาจากเด้อพี่น้องเด้อ พบกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมเด้อพี่น้องเด้อ มาฟังเกมตาจ่อย คลิปนี้ มาฟังอีกคลิปหน้าพี่น้อง
ยังมีหลายๆ อยู่พี่น้อง
ยังมีหลายๆ คลิปบ่เฮ้ย
หลายๆ คลิป
ยังมีหลายๆ เกมบ่
แม่น
เออ เกมเฮ็ดหยัง เกมเฮ็ดตาเมียนี่
เออ เกมนี้นะ
แต่ละเกมมีบทลงโทษ บทลงโทษก็สิบ่คือกัน บอกว่าบทลงโทษ บทนี้หลังไมค์ ซั่นบ่ฮู้สิเป็นหยังพี่น้องเอ้ย เอ๊ะ